นี่คือห่วงอกนะคะที่ล็อกเฉพาะช่วงอกแบบนี้นะคะอ่าตัวล็อกอะค่ะมันก็จะเป็นล็อกระบบเดียวกับคาร์ซีทนะคะ ซึ่งปลอดภัยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการล็อกแบบระบบคาร์ซีทเนี่ยมันจะเป็นการล็อกแบบ ห้า จุดช่วงอกนะคะ น้องไม่สามารถที่จะถอดเองได้นั่นเองนะคะ รวมถึงถ้าเกิดมีแบบเด็กเล็กอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ไม่สามารถเอื้อมมือไปถอดได้เช่นกันนะคะสำหรับห่วงอก Mambo Baby นี้นะคะเรามีด้วยกันหลากหลายแบบด้วยกันเลยนะคะอ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะมันไม่มั่นใจว่าตรงนี้กล้องสามารถที่จะมองเห็นไหมนะคะ มองเห็นไหมกล้อง อ่ะ อันนี้เลยนะคะ ถามว่าล็อกยังไงนะคะอ่าถ้าเกิดตัวน้องนะคะ มานะคะ ซึ่งห่วงอก Mambo Baby นะคะ เริ่มใช้ตั้งแต่ สาม เดือนนะคะ จนถึง สอง ขวบนะคะ รับน้ำหนักนะคะ ก็คือตั้งแต่ หก กิโลกรัมนะคะ จนถึง ยี่สิบสี่ เอ่อ ขอโทษค่ะ จนถึง สิบแปด กิโลกรัมนะคะ ก็คือได้ตั้งแต่ หก ถึง สิบแปด กิโลกรัมนะคะ ก็คือแนะนำใช้ตั้งแต่ สาม เดือนถึง สอง ขวบค่ะ สามารถใช้ได้ สอง แบบนะคะ ก็คือแบบหันหน้าออกแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบคว่ำแบบนี้นะคะ ได้ทั้งสองแบบเลยนะคะอ่าเวลาน้องหันหน้าออกอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นขาน้องเนี่ยสามารถที่จะลอยน้ำอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดขาน้องยาวพอเราไม่อยากให้ขาน้องลอยน้ำนานเนี่ย เราจะมีรุ่นที่มีที่พักขาแบบนี้ด้วยนะคะอ่ามาดูวิธีการใส่กันนะคะ เวลาใส่ห่วงมัมบี้นะคะ ถ้าเกิดน้องหันหน้าออกแบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็เอาตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆคาร์ซีทรถเข็นค่ะคุณแม่ค่ะ เอานี้นะคะมาติดกับอกคุณน้องนะคะ อ่า อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอาลงนิดนึงนะคะ ก็อาจะอยู่ในช่วงอกของน้องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้นะคะ แล้วก็แขนนะคะ สอดเข้าไปเหมือนคาร์ซีทรถเข็นเลยค่ะแม่ขา นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ติดอกเข้าไปแบบนี้ นะคะ แล้วก็มันจะมีปุ่มกดนะคะ ให้แบบดังกึ๊บนะคะ ค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะก็คือมันจะเป็น อ่า มันจะดัง มันจะดังแก๊กนะคะ ก็เรียกว่า มันจะเรียก คือมันไม่ได้แบบ ถอดหรือใส่ได้แบบรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะคะ ก็คือจะไม่ให้แบบว่าเหมือนแบบ ถ้าเกิดมีเด็กเล็กอยู่ข้างๆอีกคนนึงเนี่ยมากดเล่นอย่างเงี้ยไม่ออกนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยมีฝาปิดนะคะ ล็อกเพื่อไม่ให้มีใครไปเผลอกดด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมีการเผลอกดตรงเนี้ยคือมันต้องใช้แรงกดพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะ อันนี้สำหรับนอนหงายนะคะ แล้วก็นอนคว่ำก็ทำเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดจะให้ลูกนอนคว่ำกันคะ ในส่วนของคางน้องนะคะ จะอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เกยคางน้องพอดี